สวัสดีค่ะกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 196 ประจำเย็นวันอาทิตย์ที่ 16 เดือนมีนาคม พศ 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชม 1 ชุดนะคะ 1 ชุดมี 20 รายการแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทค่ะ 1 องค์ 200 บาท 2 องค์ 300 บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทักไลน์เข้ามาหาน้องสุภาได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 ย้ำเบอร์อีกทีนะคะพี่ๆ 084 ค่ะ 7211933 น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ วันนี้เรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 ของเย็นวันอาทิตย์เป็นเสมาหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะ ปี 2528 จ้ะ หลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระค่ะพี่ขารายการที่ 1 นะคะ ต่อไปรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 พระรอดลำพูนจ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 หลวงปู่ทวดทะเลซุงนะคะ ปี 08 ค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือนะคะ ปี 2484 ค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อรุ่งรายการที่ 4 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 หลวงพ่อโสธรนะคะ หลวงพ่อโสธร รายการที่ 5 ค่ะ ปี 09 ค่ะพี่ๆ หลวงพ่อโสธรรายการที่ 5 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองจ้ะ มีต่อโค้ดค่ะพี่ๆ รายการที่ 6 จ้ะ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นสมเด็จเก่าค่ะ เนื้อสีส้มอิฐค่ะ สมเด็จเก่ารายการที่ 7 จ้ะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่9ค่ะ รายการที่9หลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ เหรียญนพเก้าหลวงพ่อสุดวัดกาหลงค่ะ รายการที่9จ้ะ ต่อไปรายการที่10ค่ะ รายการที่10เป็นพระสามเหลี่ยมหน้าจั่วใหญ่นะคะ กรุวัดสามปื้มค่ะ ต่อไปรายการที่11ค่ะ11หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ หลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงค่ะ รายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่12ค่ะ12เป็นสมเด็จเก่านะคะ เนื้อหาเก่าสวยค่ะพี่ๆ ต่อไปรายการที่13ค่ะ13หลวงพ่อประดิษฐ์วัดคลองลุค่ะ ปี2523ค่ะพี่ๆรายการที่13จ้ะหลวงพ่อประดิษฐ์วัดคลองลุ ต่อไปรายการที่14ค่ะ14เป็นเหรียญเจ้าสัว เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญวัดโคกทองนะคะ ปี2540ค่ะ เหรียญเจ้าสัวหลวงพ่อเชิญนะคะ ต่อไปรายการที่15ค่ะ15รูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจ้ะ ต่อไปรายการที่16ค่ะ รายการที่16 16เป็นพระพิมพ์ซุ้มแหลมหลวงปู่บุญนะคะ ถ้าน้องสุภาพูดผิดต้องขอโทษขออภัยพี่ๆด้วยนะคะ รายการที่16ค่ะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ 17 เป็นสมเด็จพิมพ์เล็บมือนะคะ ต่อไปรายการที่ 18 ค่ะ 18 จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานค่ะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ 19 พระนาคปรกท่านเจ้าคุณนรัตนราชมานิตจ้ะ ปี 2514 นะคะ รายการที่ 19 จ้ะ พระนาคปรกค่ะ 200 บาทเช่นกันค่ะ รายการต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ 20 หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะคะ หลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงรายการที่ 20 ค่ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะ จ้ะ 200 บาทเช่นกันค่ะพี่ๆ ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจสามารถโทรหรือว่าทัก